ออกไป โอ้ออกไปบนลายฮาชิ ไว้บนลายฮาชิสามตัวเฮ้ยไก่ มินนี่มินนี่โอ้ยเจอมินนี่ด้วย มินนี่ เหลือสี่ตัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้สมหวัง จำกันได้ไหมสมหวังโอ้ยลืมบอกอาหารแมวมาให้สมหวังเอ้ย ลืมเอาอาหารแมวมาให้ สมหวัง ใครอยู่ในบ้านไอ้เจ้าส้มนี่ส้ม
ไว้สำเฮานี่ไว้ ตามเกิดใหญ่เกิดใหญ่ก็เซ็
หลาย
มันกัดบ่จักกินบ่ผู้น้อยกินไปเรื่อย ตั้งเด่นไปซั่นเนาะตั้งตลอด มันสุกบ่สุกมันก็บ่จักนี่
มา อุตส่าห์ถูกกันแล้วครับ เอามาไหน ออกไป ส้มหมกสมหวัง โอ้ยมินนี่นะครับเนี่ย นอนไม่ไปไหนเลย พี่สมหวังน้องนิชามาแล้วจ้า เอ้าพี่สมหวังจะไปไหนอีกแล้วเนี่ย นิชา พี่สมหวังจะไปไหนอีกแล้วเนี่ยพี่สมหวัง สมหวัง เอีย สมหวังสมหวังว้ายว้ายตกใจมินฮาชิ ไอ้ฮาชินิชาฮาชิ วิ่งไปดูนิชาเลย สมหวังนะครับนึกว่าไป นอนที่ในป่านะครับ ชุบ ตัวนี้แม่ส้มเหมือนชา ไม่ชมไม่ส้ม ไปไหนมาเนี่ยฮะ ไม่ส้ม <laughs> ต้องตากแดดแม่ว่าตากแดด น่าจะไปเล่นแล้ว หวังน่าจะเข้าป่าแล้ว อีกตัวนะครับอยู่หลังคาบ้านคนอื่นนะครับมีโชคแล้วมีโชค มา มาไอ้โชคเฮ้ยมา ไป กินข้าวแล้ว มีโชค มีโชค ตัวนี้มีโชคนะครับโอ้ย <laughs> เจนเอาอุ้มมาเล่นครับ อุ้มมาเล่นอยู่บ้านครับ <laughs> โอ้เจนอุ้มไปเหรอเดี๋ยวไปเอิดตาม โอ้ย ไอ้ จันเจ้านึกว่าไปเที่ยวไม่กลับมานะครับจันเจ้า พวกชอบเที่ยวนะครับแมวนะ พวกนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านจันเจ้าครับ ยังดีนะครับกลับมากินข้าวนะครับจันเจ้า นึกว่าจะ ไปที่อื่น <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไอ้อีก